หลังจากที่เราได้พูดคุยเรื่อง การเริ่มต้นเลี้ยงปลากัดของน้องแบงค์แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาอยากให้น้องแบงค์ช่วยให้ความรู้กับ คนที่เขาสนใจว่า
ครับ
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มการเลี้ยงไปจนถึงการขายเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง เรามีหลักการยังไงที่จะคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ในการที่เราจะมาเพาะพันธุ์
ครับก็ปกติแล้วในฟาร์มเราก็จะ เลือกพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม
อย่างสมมุติ ลูกค้าชอบสีแบบนี้เราก็จะต้องทำตามที่ออเดอร์ฮะ
อืม
ปกติแล้วในการเพาะก็คือต้องมีตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง ในการเข้าคู่กันปกติถ้าเกิดเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะเขาก็จะ จับลงไปในขันเลย
อืม
เพราะว่าเราไปเป็นฟาร์มใหญ่แล้วเราก็จะ ได้จำนวนนะฮะก็คือจะใช้
อ๋อค่ะ
ผู้กับเมียเนี่ยประมาณ100 ถึง 200 คู่ ต่อครั้งนะฮะ
พ่อแม่พันธุ์นี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ3 เดือนขึ้นครับ
3 เดือนครึ่งถึงจะใช้ได้นะ
ครับ ใช่ครับ
แล้ว เราเพาะครั้งแรกเนี่ยพ่อแม่พันธุ์อายุประมาณ3 เดือนครึ่งแล้วเราใช้ได้อีกกี่สักกี่ครั้งหรือว่าจนอายุเขาประมาณเท่าไหร่
จริงๆแล้ว ในฟาร์มเราจะใช้ประมาณ2 ครั้งนะฮะในการเพาะ
สองครั้ง
ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ครับผม2 ครั้งกำลังดีฮะหลังจากที่เราลงคู่แล้ว
สองครั้งกำลังดีใช่ไหมอ๋อ ค่ะ
ในการปิดเราจะดูประมาณ2 วันนะเราถึงจะเข้าไปดู
อ
ว่ามีไข่หรือเปล่านะถ้าเกิดมีไข่ปุ๊บเราก็จะ
ืม อืม
เอาตัวเมียออกนะฮะแล้วก็ให้ตัวผู้อยู่กับลูกประมาณ5 วัน แล้วถึงได้เอาไปลงอนุบาลลูกปลาอีกทีในบ่ออนุบาล
อืม ในช่วง 5 วันเรามีให้อาหารไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี ลูกช่วงแรกๆไข่จะอยู่ตรงวอร์ดที่เขาก่อใช่ไหมคะแล้วเราก็สังเกตว่าเป็นตัวแล้วประมาณ5
ใช่ใช่ครับ
วันใช่ไหมคะ 5 วันแล้วเราทำไงต่อคะ
ใช่ใช่ครับ 5 วันนี้ก็เริ่มว่ายแล้วฮะ
อ่า
เริ่มว่ายแล้วหลังจากนั้นเราก็ลงมาที่บ่ออนุบาลลูกปลาครับ
บ่ออนุบาลหรือเราเรียกรองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
บ่อกลมๆ
ใช่ครับ
แล้วเราเริ่มให้อาหาร
อาหารก็จะเป็นเขาเรียก ไรฝุ่นนะครับไรฝุ่น
ไรฝุ่นคือไรแดง
ไรแดงตัวเล็กๆ
ที่ออกใหม่ๆ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราให้ไรฝุ่นหรือไรแดงขนาดเล็กเนี่ยประมาณกี่วันคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มให้ไรแดงขนาดปกติ
ครับผม ใช่ปกติได้แล้วครับ
แล้วมีให้อย่างอื่นเสริมไหม
ที่นี่จะให้ไรแดงอย่างเดียวนะในบ่อนะฮะครับ
ให้ไรแดงเนี่ย ให้ไรฝุ่นหรือไรแดงนี่ไปถึงกี่วันคะ
จริงๆแล้วในบ่ออนุบาลลูกปลาเราเลี้ยงอยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับถึงมา
ประมาณเดือนครึ่ง
คัดแยกลูกปลาคัดแยกเพศนะฮะ อีกทีหนึ่งถึงจะลงขวดครับ
ช่วงอนุบาลเนี่ยอาหารเราให้วันละกี่ครั้ง
จริงๆที่ฟาร์มให้วันละครั้งนะฮะครับ
วันละครั้งสมมุติว่า ไม่มีไรแดงหรือว่าขาดไรแดงมันมีวิธีการอย่างอื่นไหมคะอาหารชนิดอื่น
ถ้าจริงๆปลาสามารถอดเหยื่อได้ประมาณ 2-3 วันแต่ถ้าเกิดเกินจากนั้นปุ๊บเราก็จะมีไข่ตุ๋น
ใช้ไข่ตุ๋นแทนได้
บดละเอียดแล้วก็เสริมเข้าไปนิดนึงนะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ตัวผู้ตัวเมียเราจะแยกยังไง
ตั วผู้ตัวเมียคือตัวผู้ก็จะมีครีบที่ยาวกว่าดูชายน้ำดูอะไรเงี้ยทรงมันก็จะยาวๆถ้าตัวเมียก็ครีบสั้นๆเล็กๆครับ ประมาณ
เหตุผลที่เราแยกเพราะว่าปลากัดนี่คือส่วนใหญ่ที่เราขายก็คือขายตัวผู้นะคะ
เราขายตัวผู้เป็นหลักนะฮะ
แล้วตัวเมียไปไหนล่ะคะ
ตัวเมียจริงๆแล้วก็เราก็ขายด้วยนะฮะแต่ว่าจะส่วนน้อยครับ
ขายด้วย ค่ะ ก็คือเราก็คัดตัวผู้ที่จะเอาไปเลี้ยงตรงไหนคะ
ครับ ในขวดแบนนะฮะ
เลี้ยงในขวดแบน
ครับผม
เลี้ยงขวดละตัวนะคะ
ใช่ครับขวดละตัวครับ
ค่ะค่ะ เลี้ยงตั้งแต่เดือนครึ่งจนถึงเท่าไหร่ถึงจะขายได้
ประมาณ 3 เดือนครับถึงจะขายได้พร้อมขายครับ
จากเดือนครึ่งไป3 เดือนหรือว่านับตั้งแต่อนุบาล
จาก เดือนครึ่งจากเพาะเลยครับถึง3 เดือนเนี่ยฮะ
อ๋อจากเพาะไปถึงนั่น
ก็คือลงขวดอีกประมาณเดือนครึ่งครับ
ลูกขวดประมาณเดือนครึ่งก็จะเริ่มเอาออกมาจำหน่ายค่ะค่ะ
เริ่มโตใช่ครับครับ
อาหารในช่วงการเลี้ยงก็จะเป็นไรแดงอย่างเดียวหรือว่ามีให้เสริมอย่างอื่นไหมคะ
ที่นี่จะใช้ไรแดงแล้วพอเริ่มโตขึ้น
ค่ะ
ก็จะมีเสริมพวกอาร์ทิเมียคือไรทะเล
ไรทะเลเพราะว่าอ๋อโอเค
แล้วก็มีไข่ตุ๋นครับเพิ่มเข้ามา3อย่างนะฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงเลี้ยงนะคะช่วงเลี้ยงเดือนครึ่ง หลังจากที่อนุบาลเนี่ย ก็จะเสริมไข่ตุ๋นกับอาร์ทิเมียนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าไม่มีอาร์ทิเมียก็สามารถที่จะใช้ไข่ตุ๋นเสริมอย่างเดียวได้นะคะเพราะว่าบางที่สมมุติว่าเขาไปเลี้ยงจังหวัดอื่นที่
ใช่ถูกครับครับ ที่
ไม่มีอาร์ทิเมียขายนะคะ
ครับ
อาร์ทิเมียหรือไรน้ำเค็มนะอาจจะไม่มีทุกที่ก็อาจจะใช้ไข่ตุ๋นแทนค่ะ
ไข่ตุ๋นไข่ใช่ครับ
ลูกค้าแต่ละประเทศอย่างเช่นลูกค้าอเมริกา ยุโรปหรือจีนเนี่ยเขาชอบปลาแบบไหนปลากัด
จริงๆถ้าเกิดโซนยุโรปน่าจะชอบสีแนวเข้มๆ
แนวเข้ม
โทนพวกเป็น black copper black dragon อะไรพวกนั้นฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็น half moon พวก double tail
ใช่ใช่ใช่เป็น half moon ใช่ครับ
แล้วทางจีนทางอะไรพวกนี้ค่ะ
ทางจีนนี่จะเน้นเป็นปลาจำนวนนะ
อ๋อปลาจำนวนก็ราคาถูกหน่อยแต่ก็ปลาจำนวนก็คือคละกันไป
เป็นปลาจำนวนใช่จะราคาถูก ใช่ครับคละรวมๆครับ
ก็ทุกชนิด
ก็จะเป็นสีพื้นๆครับถ้าเป็นไปทางจีน
ค่ะ
แรกๆก็เราเริ่มประกวดก่อนนะฮะ
ค่ะ
ที่เข้าวงการมาใหม่ๆก็หลังจากนั้นเราก็
อ๋อค่ะ
หลังจากพอเรามีชื่อแล้วเราก็ขายอย่างเดียวแล้วฮะตอนนี้
แล้วปลาที่เกรดประกวดนี่เราขายแพงไหมคะ
มาที่นี่เริ่มต้นอยู่ 1,000 บาทฮะถ้าเป็นปลาเกรดประกวด
เกรดประกวดเริ่มจาก 1,000 บาทนะคะค่ะ
ครับผมครับ ของเราจะเน้นหางยาวมากกว่านะเป็น half moon กับ double tail นะฮะ
เป็นจุดเด่นของฟาร์มเรานะคะ
ที่ ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้วเรามีสายพันธุ์หรือว่าสีหรือ pattern ใหม่ๆออกมาไหมคะ
ตอนนี้ก็พัฒนาเริ่มเป็นพวก candy double tail ฮะที่เริ่ม
อ๋อ
จะทำ
candy ก็จะเป็นปลากัดสีลูกกวาดสีสดใส
ใช่ใช่ครับ
อะไรพวกนี้ค่ะ ลูกค้ามีความต้องการแล้วก็เป็นจุดเด่นของฟาร์มมีตัวไหนดีคะ
ก็
ลองเอามาโชว์หน่อย ตัวนี้เห็นไหมคะ pattern จะ เป๊ะมากเลยนะคะขอบเคิร์ฟเนี่ยสีจะสวยมากนะคะก็มีการพัฒนาจน pattern เขานิ่งอะไรพวกนี้นะคะนอกจากตัว pattern นี้เรายังมี ปลาในกลุ่มธงชาตินะคะเรามีลายธงชาติด้วยนะคะลายธงชาติเรามี เห็นไหมคะมี แดงขาวน้ำเงินนะคะซึ่ง pattern ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะจะมีหลายตัวมากแต่อันนี้เป็นตัวอย่าง ให้ดูเฉยๆนะคะ
ครับ
นอกจากธงชาติก็จะมีกลุ่มปลากัดสีทองนะคะกลุ่มปลากัดสีทองแล้วก็พวกกลุ่ม dragon ไหนลองดู dragon นะคะ
นี่ก็จะเป็น red
กลุ่ม dragon เนี่ยเราจะมี red dragon อะไรพวกนี้นะคะพวกนี้นะคะก็จะมีในกลุ่ม red dragon แล้วก็อาจจะมีแฟนซีสวยๆนะคะอย่างเช่น พวก koi หรือว่าพวก
candy
candy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะก็จะมีอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะจริงๆอ่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากแล้วก็ในแต่ละประเภทนี้ก็จะมีสีที่อาจจะต่างกันออกไปค่ะมีสวยงามมากมายนะคะ เราเอาปลาไปส่งให้ผู้ส่งออกหรือว่าเราสามารถที่จะ packing จากตรงนี้ได้เลยไกลสุดนี่มีส่งไปประเทศไหนคะที่ว่าใช้ระยะเวลานานหน่อย
นานๆก็น่าจะอเมริกา